สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยตุ้ยอยู่ม.2 โรงเรียนตุ้ยเป็นโรงเรียนวัด สมัยนั้นร้านเกมอะไรก็ไม่ค่อยจะมี เด็กๆก็เลยจะเล่นกันอยู่แถวๆโรงเรียน ตุ้ยชอบเตะฟุตบอล และสนามฟุตบอลของโรงเรียนก็จะอยู่ติดกับเมรุของวัดเลย แต่ด้วยความคุ้นชิน ก็เลยไม่ได้กลัวอะไร มีอยู่ครั้งหนึ่ง เป็นช่วงหน้าหนาว ตุ้ยกับเพื่อนๆ หลังจากเตะบอลกันเสร็จ ก็เล่นซ่อนหากันต่อ พอโอน้อยออก ตุ้ยเป็นคนซ่อน ตุ้ยก็วิ่งหาที่ซ่อน และปั่นเพื่อนตุ้ยก็วิ่งตามมาจะขอไปซ่อนด้วย ตุ้ยก็รีบวิ่งหนี ข้ามรั้วสุสานเข้าไปในวัด ไปซ่อนในเมรุเผาศพขณะที่กำลังจะปิดประตู ปั่นก็วิ่งตามมา และก็ขอเข้ามาด้วย ตุ้ยก็เลยต้องให้เข้ามา และก็ปิดประตูเมรุ ความรู้สึกในนั้นคือเตายังอุ่นๆอยู่เลย ในระหว่างที่ซ่อนอยู่ ผ่านไปสัก5 นาทีได้ ตุ้ยรู้สึกแปลกๆ เหมือนข้างในนี้ไม่ได้มีแค่2 คน ตุ้ยหันไปมอง เห็นปั่นกำลังเอามือไปคุ้ยเขี่ยพื้นขี้เถ้าขี้ผงเหมือนอะไรสักอย่าง และก็ไปคุยเจอรูปกลมๆเงาๆ คืออะไรไม่รู้ ปั่นเห็นว่ามันแปลกดีก็เลยเก็บใส่กระเป๋ามา จากนั้นตุ้ยก็เริ่มรู้สึกอึดอัด เหมือนมีคนนั่งเบียดอยู่ และก็ได้ยินเสียงร้อง เป็นเสียงแหบๆมาจากด้านหลัง เหมือนมีคนมาพูดข้างๆหู เท่านั้นแหละทั้งตุ้ยและปั่น ก็เปิดประตูวิ่งหนีกันออกมา ตัวเลอะเทอะเถ้าถ่านเต็มไปหมด พอออกมาเพื่อนๆก็ไม่อยู่กันแล้ว สงสัยว่าจะหาพวกตุ้ยไม่เจอ ก็เลยเลิกเล่นกันไปหมดแล้ว ตุ้ยก็เลยแยกย้ายกลับบ้านเลย วันนั้นปั่นก็ได้ตามมานอนที่บ้านตุ้ยด้วย คืนนั้นปั่นดูแปลกๆ แทบไม่ได้นอนเลย นั่งกอดเข่ามองตุ้ยอยู่ทั้งคืน ไม่พูดไม่จา พอเช้ามาแม่ปั่นเขาก็มารับกลับบ้านไป ผ่านไปได้สัก2 วัน ตุ้ยก็ไม่ได้เจอปั่นเลย จนถึงวันที่ต้องไปโรงเรียน แม่ปั่นมาส่งที่โรงเรียน ตุ้ยสังเกตว่าปั่นไม่พูดไม่จา ตาลอยๆ เวลาเดินเข้าโรงเรียน ที่รั้วจะปลูกพืชผักสวนครัว ตุ้ยเห็นปั่นหยิบพริก หยิบแตง หยิบอะไรได้หยิบใส่ปากหมด เคี้ยวหน้าตาเฉย ตอนเรียนปั่นก็ไม่พูดไม่จากับใคร มองหน้าเหมือนเป็นคนไม่รู้จักกัน ตอนเย็นชวนเตะบอลก็ไม่ไป ซึ่งดูผิดปกติมาก ทั้งๆที่ปกตินั้น ปั่นจะเป็นคนเฮฮาที่สุดในห้องเลยก็ว่าได้ ตุ้ยก็คิดว่า ปั่นมันคงมีปัญหากับที่บ้านหรือเปล่า จนเช้าวันรุ่งขึ้น ตุ้ยมาโรงเรียน ก็มีลุงเจ้าของร้านขายของแถวนั้นที่สนิทกันมาก มาถามว่า เมื่อคืนเจ้าปั่นมันไปค้างบ้านเองหรือเปล่า ตุ้ยก็ตอบว่าไม่ได้มาครับ ลุงแกก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนประมาณ 4-5 ทุ่ม เห็นเจ้าปั่นมันมาเดินอยู่แถวๆโรงเรียน เดินไปรำไปไม่รู้มันเป็นอะไร ตุ้ยจึงตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้คุณครูประจำชั้นฟัง ทุกคนก็เริ่มสังเกตอาการของปั่น บ้างก็เห็นว่ามีคนแก่กำลังจูงปั่นเดินอยู่แถวๆโรงเรียน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นญาติหรือว่าใครกันแน่ จนมีอยู่วันหนึ่ง ปั่นไม่ได้ไปโรงเรียน พอช่วงเย็นแม่ของปั่นก็มาหาตุ้ยที่บ้าน เขาก็ร้องไห้ออกมาบอกตุ้ยว่าปั่นออกจากบ้านไปไหนก็ไม่รู้วันหนึ่งแล้ว และก่อนออกมาก็ฆ่าแมวที่บ้านตายหมดเลย โดยจับแมวปาดคอแล้วก็ผ่าท้อง พออีกวันตุ้ยเตะบอลกับเพื่อนๆอยู่ที่สนามฟุตบอล อยู่ดีๆ ปั่นก็เดินผ่านมา ตัวสกปรกมอมแมม ตุ้ยก็วิ่งไปหาเพื่อน ถามว่าแม่ตามหาน่ะ ทำไมไม่กลับบ้าน ปั่นก็ตอบมาว่า บ้านกูไม่ได้อยู่ที่นั่น บ้านกูอยู่ที่นี่ แล้วก็เดินเข้าวัดไป และก็เข้าไปนอนในเมรุ ตุ้ยกับเพื่อนรีบช่วยลากปั่นออกมา จะพาไปหาพระ แต่ปั่นกลับสะบัดมือแล้ววิ่งหนีไปอย่างเร็ว จนไม่มีใครตามทัน คืนนั้น ตุ้ยนอนอยู่ที่บ้าน อยู่ๆ ปั่นก็มาหาที่บ้าน ตุ้ยเลยให้เข้ามา ให้ข้าว ให้ปลากิน และปั่นก็มานอนคุยกับตุ้ยด้วย คืนนั้น ตุ้ยนอนหันหลังให้ปั่น อยู่ๆ ก็ต้องตื่น พอได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในห้อง ลงเท้าหนักมาก ตุ้ยรีบหันมามอง แต่ก็ไม่มีใคร ส่วนปั่นก็นอนหลับอยู่ข้างๆ ตุ้ยรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ สักพักยังไม่ทันหลับดี ก็มีเสียงเดินกลับมาอีกครั้ง ตุ้ยเลยแอบหันไปมองช้าๆ สิ่งที่เห็นคือเป็นชายแก่เดินเข้ามา แล้วมานั่งค่อมปั่น เอามือจับหน้ามันไว้ แล้วก็ร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกันกับตอนที่ได้ยินในเมน ตุ้ยขนลุกซู่กลัวสุดๆ ตุ้ยรีบหลับตาและวิ่งออกมา ไปหาคุณตา สุดท้ายตุ้ยก็ต้องเล่าเรื่องที่ไปซ่อนแอบในเมนให้ผู้ใหญ่ฟัง จนโดนดุด่ากันไป วันต่อมา ตุ้ยและคุณตาก็ไปที่บ้านปั่น พอเข้าไปก็เจอปั่นนอนอยู่ และในมือกำอะไรไว้บางอย่าง ตุ้ยก็กล้ากลัวๆพยายามแงะมือออก ปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ในมือปั่นนั้นคือฟันปลอมสีเงิน สมัยโบราณ ที่ทำจากตะกั่วหรืออะไรสักอย่าง ทุกคนเห็นก็ผวากันหมด ไม่รู้จะทำยังไง เลยคิดว่าจะไปตามหลวงพ่อมาจากวัด และจู่ๆปั่นที่นอนอยู่ก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องไปตามหรอก เดี๋ยวกูก็กินมันจนหมดแล้ว พอตาเห็นแบบนั้นก็รีบจับมือตุ้ยและพาออกมาจากห้อง เขาเหมือนไม่อยากให้เราเข้าไปยุ่งแล้ว จากนั้นพวกเราก็ไปตามหลวงพ่อมา พอหลวงพ่อเข้าไปในห้อง หลวงพ่อก็บอกว่าไม่ทันแล้ว ซึ่งทุกคนเปิดประตูเข้าไป ก็เห็นปั่นนอนเสียชีวิตในสภาพตาค้าง อ้าปากค้าง คางชิดกับหน้าอก ลักษณะคล้ายถูกฉีกปาก ว่ากันว่าเป็นวิญญาณของชายแก่มาเข้าสิง และกัดกินร่างของปั่นจนหมด ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ